เทคนิคการทำตัวหนังสือกระพริบ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่จะทำให้คลิปวิดีโอของเราดูน่าสนใจได้นะคะ เพราะว่าการทำให้ตัวหนังสือกระพริบได้มันเป็นการเน้นคำนะคะ ที่เราอยากจะให้คนที่มาดูคลิปอ่ะเขาอยากเห็นคำคำนั้นของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เขาสนใจเขาโฟกัสที่คำนั้นของเรามากยิ่งขึ้น เขาก็จะใช้ในการทำในลักษณะของราคาสินค้าและบริการหรือเป็นชื่อเพจของเราก็ได้นะคะ หรือเป็นข้อความไหนที่เราอยากจะเน้นให้คนเห็นเป็นพิเศษนะคะ เราก็ทำตัวกระพริบนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ วันนี้โค้ชดาจะมาสอนทุกคนนะคะทำตัวหนังสือกระพริบกันไปดูกันเลยค่ะ
ดูวิธีการทำตัวหนังสือกระพริบโดยใช้แอป Kinemaster กันนะคะ กดมาที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็มาเลือกอัตราส่วนของเรานะคะ ที่เราต้องการเลือกพื้นหลังมาสักหนึ่งอันนะคะ ยืดออกสักหน่อยนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ วันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะคะ ง่ายๆนะคะ เลือกเลื่อนหัวอ่านมาตรงข้างหน้าสุดนะคะ ไปที่ layer แล้วก็ไปพิมพ์ข้อความที่เราต้องการให้กระพริบได้เลยนะคะ ข้อความกระพริบ โอเค เปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีที่เห็นได้ชัดๆ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะคะ เป็นฟอนต์ที่เราต้องการนะคะ โค้ชดาจะใช้คณิตนะคะ แล้วก็ ขยายขึ้นนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะคะ แล้วเราก็ยืดนะคะ ยืดข้อความให้สุด background ของเรา แล้วหลักการก็คือเราจิ้มไปที่ตรงสีเหลืองกล่องข้อความตรงนี้นะคะ แล้วไปที่จุดสามจุดด้านซ้ายข้างบนนะคะ แล้วกดคัดลอกให้มันได้เป็นสองไฟล์แบบนี้นะคะ หลักการก็คือเรานะคะจะมาจัดการตัวที่สองนี้นะคะ เราอยากจะให้ตัวข้อความกระพริบเป็นสีดำกับสีแดงสลับกัน เราก็ไปเปลี่ยนสีนะคะของอันที่สองนี้นะคะ ไฟล์ที่สองเป็นสีแดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลื่อนมาเลื่อนหัวอ่านมานิดนึงเนาะ แล้วเราก็ไปกดที่รูปกรรไกรแยกที่หัวอ่านนะคะ แล้วเราก็เลื่อนนะคะ เลื่อนมาอีกนิดนึง แล้วก็ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะคะ แยกที่หัวอ่านนะคะ แล้วก็ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน ซึ่งเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วแต่เราจะกำหนดว่าให้กระพริบนานขนาดไหนนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันก็จะเกิดการกระพริบเป็นสีดำกับสีแดงขึ้นมานะคะ นี่ก็เป็นหลักการง่ายๆที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ในการทำคลิปในการแต่งข้อความของเราได้นะคะ อาจจะไปทำในลักษณะของการกระพริบของราคาหรือว่าเป็นชื่อเพจเราก็ได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทคนิคการทำตัวหนังสือกระพริบ ก็อย่าลืมเอาเทคนิคนี้นะคะ ไปปรับใช้ในการทำคลิปของทุกคนด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจโค้ชดาสอนสร้างสื่อด้วยมือถือด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ